สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องอาร์มบัสซิ่งนะครับ แล้วก็สวัสดีที่สวัสดีทุกคนเลยนะ ที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ นี่ มี เอฟ ซี บอกว่า ให้อาร์มไป ไปเอามันออกซะหน่อยนะ ตรงเคราตรงอะไรอย่างเงี้ย เอามันออกซะหน่อยนะฮะ เดี๋ยวมันจะเป็นบางว่างั้นนะครับ นะฮะ ก็ตัดผมเรียบร้อยนะ เดี๋ยวใส่แว่นตาซะหน่อย เดี๋ยววันนี้อาร์มเป็นอีกวิดีโอหนึ่ง เดี๋ยวอาร์มจะพาเพื่อนๆมา ชม ชมรถนะสำหรับใครที่กำลังหารถอยู่ หารถบัสสองชั้น สภาพที่แบบว่าจ่ายเงินปุ๊บนะ พรุ่งนี้วิ่งงานได้เลยนะครับ พรุ่งนี้วิ่งงานได้เลย แล้วก็เป็นรถที่ต้องบอกก่อนว่าราคาเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะครับ ตอนนี้อาร์มอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นะฮะอยู่ที่ อ่า อู พี ดี จี นะ จำกัดหรือว่าหน้ารถเลยครับ ชื่อรถประเดิมทราเวลนะครับนะฮะ เดี๋ยวมีอยู่สามคัน เดี๋ยวเราจะมีทั้งภาพนิ่งด้วยแล้วก็ภาพวิดีโอไปด้วยให้เราดูแบบ ไปเรื่อยๆนะ แล้วเกิดใครสนใจก็ ยามทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ โทรคุยกับเจ้าของกันเรื่องราคา มา เพื่อให้เพื่อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา <laughs> ถอดแว่นตาดีกว่า ไม่ค่อยถนัดเลยนะครับ สำหรับใครกำลังหารถนะ แล้วมีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้วถ้าอยากได้นะครับคันนี้มาอยากมาดูคันแรก คันสีม่วงนะครับ ทะเบียนลงท้ายด้วย สี่เก้า นะฮะ นะครับ คันนี้ เพื่อนๆวงการนะให้นิยามมันบอกว่าเป็นทรงยูโรหกนะครับ ทรงยูโรหก เนี่ยภาพนิ่งก็คือรถมันจอดอยู่ในอู่เพื่อนๆก็เลยอาจจะถ่ายมุมด้านข้างให้เห็นได้ไม่ชัด เดี๋ยวอามีภาพนิ่งให้ดูนะฮะ คันนี้เป็นทรงยูโรหกสวยมากเลยนะครับคันนี้สูงสี่เมตรยี่สิบ ตัวจริงนี่สัดส่วนอ้วนสูงพอดีเลยนะครับ นะฮะสมัยก่อนสมัยก่อนหน้าหน้าเนี้ยหน้าหน้ากากตัวเนี้ย อ่า ผมคิดว่าน่าจะเอาต้นแบบมาจากอ่าอะไรนะ ไอรถวงกลมอะ อะไรแบรนด์อะไรผมลืมนะเพื่อนๆออดี้ไหม ออดี้ใช่ครับออดี้แบรนด์เนี้ยเอาหน้ากาก หลังจากนั้นก็มีการเอาหน้าแบรนด์รถปัจจุบันรถผมรถอาร์มนะครับเอาหน้าของ ดีแม็ก มาใส่ นะฮะส่วนหน้าก็เป็นการดีไซน์แล้วแต่ความชอบของเจ้าของรถนะฮะ มาเรามาดูด้านข้างกันครับ ดูซิว่าถ้าเรามา มาซื้อไปแล้วเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างเครื่องเสียงพร้อมไหมอะไรพร้อมไหมเดี๋ยวเราดูด้านข้างไปรอบๆก่อนนะฮะ คันนี้สิบน็อต ถูกใจสายที่ชอบสิบน็อตเลยมาดูด้านข้างเลยครับนี่สิบน็อต ตรงนี้เลย นะฮะ สิบน็อตยูโรหก กระจกนี่เรา รายงานแบบให้มันชัดๆไปเลย ดูวิดีโอจบนี่เหมือนเหมือนกับว่า ไม่ต้องมาดูอีกแล้วนะขนตังมามาสู่ขออย่างเดียวเลย กระจกฝั่งซ้ายยังไม่มีแตกนะครับ อ่าเดี๋ยวเราค่อยดูภายในกัน ฝั่งซ้าย สีสันเนี่ย สีสันเนี่ยยังไม่มียังไม่มีบวมนะคันนี้ อาร์มให้อาร์มให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แปดสิบถึงเก้าสิบ นะครับแต่ถือว่ายังใช้งานได้ยังวิ่งได้ นะฮะ ช่วงล่างเป็นเบนซ์นะครับอ่าดูล้อจักรก่อนนะฮะ ช่วงล่าง ดุมเป็นเบนซ์นะฮะแต่ว่าได้เป็นสิบน็อตเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ได้เป็นสิบน็อต สวยนะฮะหุ่นมันลงตัวดีนะครับเพื่อนๆนะครับหุ่นลงตัวดี นี่ สายที่ชอบสแกนเนียคันนี้ได้เป็นเครื่องสแกนเนียหนึ่งหนึ่งสาม นะครับเครื่องสแกนเนียหนึ่งหนึ่งสาม ดูคอมแอร์ก่อนสิ อ่าเป็นคอมบล็อก หกสูบละคอมใหญ่แล้วครับ ไดบอสสองลูกโอเคตามฉบับของ รถบัสนะครับ แอร์ใหญ่แอร์ผู้คำด้วยนะโอ้โห แอร์คันนี้เย็นแน่นอน นะครับ ท้ายก็จะเป็นท้ายยุคเดิมๆนะยังไม่มีมีการเปลี่ยนแปลงท่านเพื่อนซื้อไปก็อาจจะ อ่าไม่กี่ตังค์หรอกครับเพื่อนเปลี่ยนหลอดไฟใหม่นะครับ ส่งส่งอะไรก็เช็คไฟก็ได้นะฮะรถเขาวิ่งงานอยู่ นะครับ นะฮะไปเดี๋ยวเรา ไปชมภายในกันดีกว่าว่าอ่ามุมของเครื่องเสียงห้องคนขับเป็นยังไงกันบ้างเพราะว่า ฝั่งขวานี่ก็น่าจะคล้ายๆกับฝั่งซ้าย นะครับ ไปเดี๋ยวเรามาที่ด้านหน้าคนขับ อ่าเบาะหุ้มใหม่ด้วยนะครับ นะครับมา เรามาดู เดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตนั่งตรงนี้นะครับดูนะเพื่อนๆก็คือในมุมเนี้ยเป็นมุมที่อ่าตัวนี้ห้องคนขับนะฮะคนขับอันนี้มุมเด็กรถนั่งปรับเครื่องเสียงตรงนี้ก็จะเป็นคอนโซลคนขับ นะฮะคอนโซลคนขับเข้าเกียร์ นะฮะ ตรงนี้ก็ลองดูครับตรงนี้ก็จะเป็นอ่าส่วนที่เป็นเครื่องเสียงจะอยู่ข้างบนหมดเลยนะครับนี่ รถใช้งานนะ มี ของกระจิกกระจอกไฟแต่งนู่นนั่นนี่นะครับ เนี่ยครับ เฮียบอกว่ารถคันนี้เพิ่งหุ้มเบาะมาใหม่ เพื่อนๆได้ไปนี่ก็คือเหมือนที่อาร์มบอกคือเอาไปใช้งานต่อได้เลยคือเบาะเนี่ย หุ้มมาใหม่เรียบร้อย นะครับ ภายในก็จะประมาณนี้ เป็นอดีตเนี่ยเป็นรถต่อใหม่นะครับคันนี้ไม่ใช่ว่าเจ้าของเขาไปซื้อมือสองมาคือต่อใหม่จากที่นี่เลยนะฮะ ก็ใช้งานทุกวันนะครับ อ่าต่ออู่มีแสงหน่อยใช่ไหมครับ เนี่ยฮะสภาพเบาะผ้าม่านอะไรก็ตามสภาพเลยนะครับตามสภาพรถมือสองใครไม่ชอบใจสีสันก็ผ้าม่านก็ไม่กี่ตังค์สามารถเปลี่ยนใหม่ได้หมดเลยนะครับ นะฮะสาเหตุ ที่เจ้าของเขาเพิ่งอยากปล่อยเพราะว่า อ่าดูแลไม่ไหวแล้วอยากจะลดจำนวนลงนะครับให้มันเหลือสักคันนึงประมาณนี้จากสามคัน นะฮะให้มันเหลือสักคันนึง เดี๋ยวเราจะถ่ายไปทีละคันนะครับตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ รถรถบัสที่ใช้ห้องน้ำอยู่บริเวณ กึ่งชั้นบนชั้นล่างเนี่ยเขาก็คือต้องการอยากจะให้ห้องล่างเนี่ยโล่งนะฮะ แต่มันมีข้อเสียตรงที่ว่า เด็กรถต้องเอาใจใส่เรื่องกลิ่นให้ดีนะครับเรื่องห้องน้ำเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้ก็เป็นแบบ โต๊ะนะวางขวดวางของวางถังน้ำแข็งได้เลย นะฮะ
อันนี้ไม่ขึ้นเพราะว่าเราหุ้มข้างใน
ใช่ไหมครับอาเบาะหลังมาก็เป็นเบาะยังเป็นเบาะยุคที่แรกๆอยู่ห้าที่นั่งยาวนะปัจจุบันเนี่ยเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะคู่ละอันนี้ก็ให้เบาะยาวห้าที่นั่งห้าตัวเลยนะครับ นั่งสบาย รถสมัยก่อนเนี่ยจะบรรจุคนได้เยอะชั้นบนนี่น่าจะประมาณสี่สิบได้ สามสิบเก้า สามสิบแปด สี่สิบประมาณนี้ แอร์ก็อยู่โซนหลังนะครับคอยเย็นก็อยู่ตรงนี้นะฮะ เย็น หลังคาก็ยังเดิมๆนะครับเพื่อนๆดังเรียบๆถ้าถ้าคนที่สนใจเนี่ยแล้วชอบหลังคาที่แบบเดิมๆนะ เอาไปวิ่ง ยังแบบ หมายถึงว่าอยากไปวิ่งโรงงานหรือเอาไปวิ่งลูกค้าที่ไม่ต้องได้แต่งเยอะเนี่ยผมว่ากำลังดี นะครับ กำลังดีเลยเพราะว่า ทุกอย่างยังแบบเรียบๆง่ายๆอยู่แต่ถ้าเกิดใครจะไปแต่งเพิ่มก็ ก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่ชอบเลย มา เดินจากหลังมาหน้าลงชั้นล่างจะวนทางด้านซ้ายมือนะครับ นี่ ไฟตรงไฟแต่งอะไรก็เรียบร้อยหมดเลย นะครับ มาครับมาชั้นล่าง ด้วยความที่เป็นรถสูงสี่เมตร อ่ายี่สิบ ชั้นล่างเขาจะโล่งเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นหัวไหม คือจะโล่งไม่ชนแล้วก็จะ มันพอมันสูงรถสูงเนี่ย มันจะรู้สึกไม่อึดอัด สังเกตรถสี่เมตรเนี่ยมันก็มันก็ดีตรงที่ว่าเวลาวิ่งเข้าไปรับลูกค้า อ่าซอยแคบๆสายไฟต่ำหรือว่าในเมืองกรุงเทพอ่ะก็จะสะดวกนะฮะเพราะว่ามันคันเตี้ยลงมาหน่อยนะครับแต่ข้อเสียก็อย่างว่าถ้าเกิดว่าลูกกลุ่มลูกค้านั้นเป็นกลุ่มลูกค้าที่ชอบการมีการละเล่นนะ รถสูงได้เปรียบนะครับรถสูงได้เปรียบนะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าต่อใหม่เนี่ย เกินสี่เมตรเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับปัจจุบันต้องต้องได้แค่สี่เมตรนะครับ เหมือนได้ข่าวว่าอาจจะไม่ให้ต่อใหม่ด้วยด้วยซ้ำนะฮะก็คือเพื่อนๆต้องซื้อรถเนี่ยลักษณะของรถอ่ามือสองสี่เมตรยี่สิบเนี่ยแหละครับแล้วก็นำไปปรับปรุงนะฮะ ยังอนุญาตอยู่นะครับวันนั้นคุยกับพี่ป้อมยังอนุญาตว่านำรถมือสองไปตกแต่งให้มันใหม่ก็ได้พอได้ครับนะฮะ ชั้นล่างก็จะเป็นโต๊ะนะฮะมีเบาะนะฮะมีเบาะอยู่สี่คู่แล้วก็เป็นโต๊ะนั่งนะฮะนั่งวางองค์อาหารกันสองตัว โอเคข้างล่างกับข้างบนก็เพดานคล้ายๆกันเลยนะครับ อาจจะมืดๆหน่อย มืดๆหน่อยอ่ะ
อันนี้จะเป็นที่พัก
ลองแพนไปด้านหลังครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่นอน
ที่นอน ผู้บริหาร
<laughs> สำหรับสายแบบว่าว่าไม่ไหวละเจอกัน ปลายทางเลยนะครับนอนยาวหรือเก็บของเก็บเครื่องดื่มหรือพูดง่ายๆคือคล้ายๆกับเป็นว่าเป็นห้องสตาฟ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าประตูหนีไฟเพื่อนๆตรงนี้ประตูหนีไฟนะฮะตรงกับทางขึ้น นะฮะ ผมว่าอันนี้ก็ไม่ไม่ได้แก้อะไรแล้วนะถ้าคนคนซื้อไปก็อาจจะเก็บภายในหน่อยเพดาน หุ้มหนังใหม่ก็ไม่กี่ตังค์นะครับ ห้องน้ำก็โอเคนะไม่ได้ย้ายละห้องสูตรก็มีให้ครบ นะฮะ ถือว่าไม่ได้เจ็บตัวอะไรมาก สีภายนอกก็ได้นะครับ อาจจะไปดูเรื่องภายในแล้วก็ ตามความชอบเนาะเรื่องภายในว่าเราชอบแบบไหน นะครับ แต่ที่สำคัญคือได้สิบน็อตละ ยางบิดโตนด้วยนะ
ห้องเมื่อกี้เป็นห้อง ทีมหัวหน้า กองเชียร์เวลาเหนื่อยก็พัก
อืม ใช่ใช่นอนได้ พักผ่อนได้ ปิดไฟเลยก็ได้ครับ